ก็เท่านี้
คน
กินแป๊บเดียวเมา
เมาเร็วเร็ว
โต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 มาคือขับแต่ละเป็นไงตั้งสติดีๆเด้อ
มันเหม็นขี้เต้าบู
เมาเหล่าเมาขี้เต้า
เอาต่อเพียงอย่าง
เอ้าบางคนเขาก็มักมากินเตานะ บางคนก็มัก
โอ้ยจะไปหาแต่พูดจะมาขี้เต้าเลย
แบบเต้าอ่อนๆนะแหม่
อ่อนพวกแกของเขาพวกมักหัวมันเลย
มันก็ต้องเลยบ่มากอะค่ะอ่อนๆเนี่ยมันละมุนละมุน
อีหลาบอลเข้าใจขี้เต้ามันเหม็นโดนก็ตดเลย
อ๋อมันก็
ตดดีตดดีเข้าเดี๋ยวมันก็เหยเลย ขี้เต้าขันแก่เท่าเนี่ยเหม็นเบิ้ลมือเบิ้ลขึ้นเลยล่ะ สั้นเขาจะว่าเหม็นขี้เต้าหรือ หัวมันเนี่ยหัว
เนาะ
อีหลีแล้วน้องแม่เนาะ
ตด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 นี่เหม็น
เอาตดตดเนี่ยเขาเดี๋ยวมันก็หาย ขี้เต้ามันเหม็นติดตัวติดกายตลอด จำไว้
แต่บางหนูมักหอมๆนะ
บ้านไหนมีขี้เต้าหอมเลย
อ๋อหนูว่าพีช มันมีเตาหน่อยๆนั่นน่ะ มันโอเคอ่ะ
คันยังเต้าขอกระมักแต่เต้าน้องใหม่กับเต้าล่ะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ไอ้นอนผู้ใหญ่อันนี้
บ้านอันนี้บ่จักน้อยกับเต้า
น้องใหม่ตับเต้า
แต่เต้าตับเต้านะ บ่มันนอดินเด้
เป็นยังไง
อ๋อมันเกิดแม่มันเป็นงอกละงอกทุกข้างๆนี่ไหม เขาเอิ้นนอตับเต้า
นอตับเต้า
เออ
โอ้
ถ้าเราคนบ้านอื่นก็เบิ้ลแบบนี้เอิ้นนอเต้าเด้ ไปว่ากล้าบอกใช่ไหมเฉยๆหรอก เอาอีดีเลยเพราะเป็นว่าผมเอาเลยเนี่ย แถวบ้าน
แหลมมากแหลมเข็มนี่
ค่อยกั้นน้ำจนยังเหนียวเหนียวเหนียว ขึ้นที่สูงกว่าเดิม
ปกติแตะกอนตัวน้อยๆตอนนั้น17นะ
แม่น
ลองสูงได้แต่ว่าพอตอนนั้นก็จะเป็นเสียงน้อยอยู่แล้วก็ใหญ่เป็นสาวเสียงเป็นสาวขึ้น
บอก วันนี้มาเสียงปัจจุบันเนี่ย
เสียงเป็นสาวขึ้นแบบที่พอร้องเสียงน้อยๆนะที่แหลมเป็นเข็มเลยค่ะ
โอ้ จะฟังเลย เอาขี้ได้บาท ไอ้หลุดลงขี้หนึ่งเอาคือใครอยู่ ว่างหันแต่ว่างหันคืนได้ไปลงขี้หนึ่ง ขี้แผ่นเจตะกี้มันสูงได้ยุ่นแล้ว ปัจจุบันมันก็พอถึงจะของเถาแห้งแล้ว
ไม่น้อยจะบอกความจริงไร
เอาความจริงมาเปิดเผยมันก็บาปด้วยล่ะ
อ๋อก็เป็นอย่าง
ปีนี้เถาก็ไปกายปีหนึ่งเลย
ที่เถาก็ปีกาย
ปีนี้คนนั่งอยู่ดีกันปีนี้เถาก็ปีกายปีหนึ่ง คนละปีละปีเถา ขึ้นมาสู้เจ้าสินุ่มไปหนาใช่ปะ อีก30 ปีขอได้บ่ยุ่งคือระบาด ว่า คันผู้ได้เฝ้าก็ไปก่อนผู้ได้ว่าเฝ้าก็อยู่ เท่ากระสร้างแม่เท่าไก่ฟังจะไปนั่งไก่หวยมันสิมือล่ม เท่าจะเฝ้าเฮา ฮอดแซกฮอดหันละ
ว่าแล้วข่อยกับตัวยเอื้อนได้เนี่ย
ยัก เหม็นหน่อยๆบอกก็คอยสิเห็นนะเห็นซุ่มแดนเซอร์เขาเต้น
ว้ายบ่เหม็นเลย
จะอยู่คอนเสิร์ตใหญ่น่ะเต้นมันหุ่มมันหัวดีเลยเต้นไปเต้นมามือปั๊บเลยเด้ ตัวขี้เต้ามาดมนะตัวปั๊บจะปั๊บจะ มันอีหนึ่งมันเหม็นเลย เหม็นขี้เต้าเจ้าของก็จะเห็นนะ
ถือว่าสุดยอดนะซ้อมเจ้าของอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเหงื่อออก
แมน กูเต้นสนิทกินกูพ่อน้องสินะ
ประมาณนั้น
เอามวนต่อพี่น้องเด้อเอามวนก็จะเอาย่อนี่ล่ะซุ่มเมาเพลง อย่างละบาท
พี่เอาเตยวะ
ฮะเอาเตยก็ได้เอา
เตยสลับเตยวะ
เตยมาเตยอะไร อันนี้เป็นอันทายาทของ ที่คุณ เอาเลยเอาเลย ปูพระเห็นด้วย เห็นลูกมันเห็น
โอ้ วัยรุ่น
ได้มาจากใส่โนดทาง เอ๊ะ พระคุณลูกคุณเนี่ย
พี่ฉันไปแฟนทานพี่ฉันไปแฟนทานรับราชการและก็นายควรมาถึงหลังก็มาเราควรที่ควรไปต้องกัน ที่ทางปลาจีนแดนดินถิ่นอะไร ตัวน้องนั้นอยู่ตั้งแต่วันเรียนทุกคืนอยู่ตั้งแต่วันเรียนทุกคืน พี่ฉันจะอยู่จังไง พี่ฉันจะอยู่จังไงป่านนี้เป็นไงบ้าง แค่รับไฟฟ้ามันขอน้อง ระวัง
ว่าเราใครแค่อ่อนเราอยู่เลย
ขอให้พี่จงแค่ว่าจาก
เอาละคิด
ตอนมาเพื่อมาคือไม่ได้ไปยืนจงรีบหลบไปไม่ได้ไปยืนจงรีบหลบไป ขอบคุณว่าจากคุณต่อตุนพี่เชื่อว่า เมืองสตุนมันอยู่ไกลเมืองสตุนมันอยู่ไกล
เสียงจากพี่พายพี่น้องหมดเด้อ
อยู่ ฟังใจตามที่ไปดังนอน ฝากความหวังรักหรือฉันก็จะคอยที่เธอจะปล่อยให้นอนออกตรอง ตกน้ำคนเอาไว้ ตกน้ำคนเอาไว้ ถ้าใครนักก็ว่าว่ายากจะเอาละแค่มันก็อายถ้าใจก็ตามผู้หญิงยืนจะแก้วนะเบิ่งเลยคืออ่อนสองใจนั้นมันคือคนไหนนะว่ากับพี่ไปแก้ว ตกตก ใจสาวคนมาคือน้ำตาไหลมาถึง เลยชุดแก้มนอนสักที มันมาเป็นปี เอาลองเจ้า
น้ำตาหล่นบนที่นอน
ที่รักเดียวใจเดียวไอ้คนหนึ่ง หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันละยิ่งงามตามคือ เดียว ผู้ชายใจจืดมีพี่เท่านั้น คนที่รักจริงอย่าเชื่อให้ใครเข้าไป ที่ให้รักฉัน ทุกวันและเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ที่รักเที่ยวไม่มีเล่ห์เหลี่ยมระวังโลกลวงตา หัวใจนั้นละผู้ใดถ้าปันคือยักได้ ขายก็ขายไอ้คงก็ได้ถ้าถึงไม่กันเงินมันแพงขายจะแพงมาเลย ขายทั้งล่างขายทั้งลูกน้อยหัวใจไปก่อนก่อน ผู้อายจะรัก ลัวดวงที่จงคงพี่ ผู้อายไม่พลานี กลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่านรู้ไม่ไกลที่ทรมานที่ทิ้งลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมื่อไรขึ้นไรเอ่ยละเมื่อไรขึ้นไรเอ่ย ก็ไรก็ไอเอาถ้าก็ตัวผู้ทมาหน้าเป็นนักกินถึงยามก็กินไม่ลงตั้งงงมันคนใจตาย โอ้ยชาย รักเดียว
เอาฝากให้กุหลาบแดง
มีพลังแข็งแรงอย่าอ่อนแห้งหิวลา คำว่าจาของน้องพิมพ์ฟ้าจงอบอุ่น ขอบคุณค่ะขอบคุณฟังพิมพ์ฟ้าอย่าแก้ท้อ ขอให้เจ้า จงเจริญขอให้เจ้า จงเจริญโอ้ยน้อย โอ้ยน้อยโอ้ยน้อยละเนอ
อัน อย่าโอยโดนหลายแม่งอยู่ในกี่โผมันตายแล้วนั่นนะ
ว่า
เฝ้าไปแกะออก
มันเข้าไปรู้ความลับแล้ว
เอา
ก็จะมีความลับบ่ได้คงรอดบ่ได้เลย
ให้พี่น้องพ้อกับศิลปินท่านต่อไปพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขสุขคนธรรมค้าขึ้นขีดยางหายยางออกหลายๆด้วยสาธุสาธุ
สาธุโชคดีเจ้าค่ะ